กดเบรกก่อน ฝาถังน้ำมันของพี่อยู่ทางด้านขวาใช่ไหมเพราะรถคันนี้เป็นรถยุโรปโอเคกดเบรกนิดนึงครับ โอเคให้ตัวรถทางด้านขวาชิด มาทางตู้จ่ายน้ำมันนะครับเราจะเติม โซฮอล์95ขึ้นไปนิดนึงครับเอาประมาณท้ายรถเราโอเคให้ตรงกับหัวใจโอเคพอโอเคหยุดรถก่อนดึงเบรกมือเข้าเกียร์ P parking เลยโอเคที่เปิดฝาถังน้ำมันของพี่อยู่ตรงไหนครับ ตัวนี้ใช่ไหม โอเคครับแล้วก็ ปิดแอร์ก่อนพี่ครับปิดแอร์นะปิดแอร์ครับปิดแอร์ครับดับเครื่องยนต์ด้วย
สวัสดีค่ะน้ำมันอะไรคะ
ครับผม เอาแก๊สโซฮอล์95ครับ
โซฮอล์95ครับทำไมเขาต้องให้ดับเครื่องยนต์ด้วยเพราะอันที่หนึ่งเลย เขากลัวว่าถ้าเติมน้ำมันผิดประเภทเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์เสียยกตัวอย่างนะซึ่งเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยมากเลย เช่นเราต้องการให้เขาเติมโซฮอล์95แต่เขาไปเติมดีเซลเขาเนี่ย ถ้าเขาเติมผิดนะน้ำมันเนี่ยจะเข้าไปอยู่แค่ถังน้ำมันครับพี่จะไม่เข้าระบบเครื่องยนต์เนาะ แต่ถ้าเราเครื่องยนต์ติดเนี่ย น้ำมันผิดที่เขาเติมมาเนี่ยมันจะเข้าไปในระบบเครื่องยนต์จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียหายเลย เห็นไหมนะอันนี้แหละคืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือการที่เครื่องยนต์ติดอยู่เนี่ย ในบางครั้งการจุดระเบิดของรถบางคันอาจจะไม่สมบูรณ์อาจจะมีประกายไฟที่ท่อไอเสีย
ครับ
แล้วน้ำมันที่เขาเติมเนี่ยเกิดฟุ้งกระจายไปทั่วเนี่ยแล้วเกิด ท่อไอเสียเรามีประกายไฟเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการลุกไหม้ได้ นะพี่นะนี่ก็คือหลักๆเลยนะครับที่เขาอยากให้ดับเครื่องยนต์กับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคอันต่อมาก็คือไม่ให้สูบบุหรี่ด้วย <laughs> สูบบุหรี่อันตรายเพราะเป็น ประกายไฟโอเค เสียบปุ๊บสตาร์ทรถ พอโอเคเอากระจกขึ้น
ล็อกก่อน
โอเคล็อกปุ๊บอันนี้คือล็อกระบบนี้นะอันนี้ก็คือ central lock ใช่ไหม
ครับ
พอถ้าปลดตรงนี้ปุ๊บฝาถังน้ำมันก็จะเปิดโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
โอเคครับ โอเคเหยียบเบรกครับพี่ ลดเบรกมือลง ดึงขึ้นมาแล้วกดปุ่มเข้าเกียร์ D ได้ลงให้สุดเข้าเกียร์ D ได้ กดปุ่มด้วย แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเราต้องตีไปทางซ้ายก่อน ให้พี่มองกระจกซ้ายไม่มีใครนะพี่นะโอเคพี่ปล่อยเบรกช้าๆครับมือจับพวงมาลัยไว้เลยปล่อยเบรกครับ เราหมุนซ้ายแล้วโอเคเข้าไปแล้วโอเคขอโทษที
มาเข้าไปละ
เข้าไปแล้วเราไม่ต้องไปเลี้ยวซ้าย เมื่อกี้จะให้เลี้ยวซ้ายเบี่ยงแล้วก็ไปตัดตรงหน้ารถเขาเข้าไปพอดีเลยก็ต้องรอเขาโอเคมองซ้ายมีใครไหมครับ ไม่มีเนาะโอเคแล้วก็หมุนขวา ปล่อยรถไหลด้วย มองตรงนี้หันไปมองหน่อยมีใครไหมไม่มีนะโอเคครับปล่อยเบรก พี่ไปครับไปครับไป ขึ้นกลับเครื่องไล่กลับให้ตรง เปิดไฟเลี้ยวซ้ายใหม่ อ่ะมองขวาครับปล่อยรถไหลด้วยปล่อยรถไหลครับ หลังคันไหนดี หลังมอไซค์เนาะ หลังมอไซค์วินเนี่ยมอไซค์วินหลังมอไซค์วินไปได้เลยโอเคปล่อยรถไหลครับไปเลยครับไม่มีมอไซค์สวนมานะโอเคหมดเลย โอเค อยู่ซ้ายครับพี่เลี้ยวซ้ายพี่ต้องอยู่ซ้าย <laughs> อันตราย โอเคเร่งเพิ่มเลยจ้ะ